เอาไปเลยนะฮะแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะเพื่อนๆฮะแปดเก้าเก้านะฮะสุดหล่อคันนี้มาก่อนได้ก่อนเลยครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่าห้าไร่ ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายา วันนี้นะฮะมีรถ TOYOTA CAMRY ที่ใครๆหาอยู่นะครับ หนึ่งคันเข้ามานะฮะสวยมากๆเลย นะเลยมาบอกด่วนๆจีๆเลยที่ผมเคยพูดไว้นะฮะ Camry Hybrid นะครับตัวท็อปเลยตัว พรีเมียมเลย สองจุดห้า พรีเมียมนะครับไฮบริดนะครับเพื่อนๆครับ สวยมากๆเลยนะครับตัวนี้ตัวท็อปที่สุดของไฮบริดนะฮะ เป็นรถที่เขาหากันเลยนะครับส่วนใหญ่มีมาแต่แสนห้าสองแสนกว่าไม่ได้ซื้อมาขายเลยคันนี้ไมล์น้อยมากๆเลยต้องซื้อมาขายนะครับเพื่อนครับนะฮะ คันนี้ไมล์เจ็ดหมื่นกิโลเองนะฮะรถปีสิบเก้า ไมล์เจ็ดหมื่นกิโล TOYOTA CAMRY ปีสิบเก้าไฮบริดนะครับ ตัวพรีเมียมนะครับตัวพรีเมียมคือตัวท็อปที่สุดสังเกตได้อย่างไรสังเกตว่า เก้าอี้ด้านหลังนะฮะมันสามารถปรับไฟฟ้าได้ด้วยปรับอุณหภูมิแอร์ได้นะครับนะฮะตรงที่เท้าแขนที่ผมพาไปดูนะครับตัวนี้ตัวท็อปที่สุดป้ายแดงคันนี้นะฮะเพื่อนๆฮะล้านแปด ป้ายแดงล้านแปดวันนี้หายไปเป็นล้านเพื่อนๆฮะหายไปเกือบเก้าแสนเลยฮะเอาไปเลยนะฮะแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะฮะเพื่อนๆฮะแปดเก้าเก้านะฮะสุดหล่อคันนี้มาก่อนได้ก่อนเลยแปดเก้าเก้านะฮะ ใครเร็วเอาไปเลยนะฮะแปดเก้าเก้าหมุนหนึ่งรอบเลยนะฮะ แปดเก้าเก้า ปีสิบเก้าแท้ไฮบริดนะครับ ปีสิบเก้าแท้ไฮบริดนะเพื่อนๆฮะ สวยยางก็ใหม่นะยางปียี่สิบสามเลยนะฮะยางปียี่สิบสามนะครับเพื่อนๆครับเป็นของแมสซิสนะฮะนะครับ สวยหล่อเท่นะฮะน่าใช้เหมาะกับยุคสมัยนี้นะฮะไปดูภายในกันฮะแปดเก้าเก้านะฮะมาเร็วไปเร็วนะฮะเพื่อนๆคันนี้ผมบอกให้เลยว่าเร็วอย่างแน่นอนเลยเพื่อนๆฮะ เร็วอย่างแน่นอนเลยนะครับแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะฮะ นะครับเพื่อนๆฮะ ซื้อเงินสดคันนี้นะครับ บอกให้เลยว่าราคานี้ได้เลยนะฮะซื้อเงินสดก็ซื้อไปเลยซื้อเงินผ่อนก็จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ นะแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับนี่ตัวท็อปที่สุดแกถ่ายเด็ตัวท็อปที่สุดจะมีนะฮะและปัดอยู่นี่เลยนะครับอ่ะใส่เลยฮะ ตัวท็อปที่สุดนะฮะตัวที่เท้าแขนจะมีปรับอุณหภูมิได้นะครับเพื่อนๆครับนะฮะหล่อๆเลยนะฮะนะครับ คุ้มค่าเบาราคากับเจ้านะครับ TOYOTA Camry นะครับสวยหล่อเท่ดูดีนะครับ ที่เขาตามหากันส่วนใหญ่แล้วได้แต่ไมล์แสนห้าสองแสนนะฮะหาไมล์ ไม่ถึงแสนและไมล์ประมาณเจ็ดหมื่นกิโลอย่างนี้หายากมากๆเลยนะครับใครหาอยู่นะฮะมาแล้วนะครับ ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับเพื่อนครับ นะครับไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับนะบอกให้เลยว่าเป็นรุ่นท็อปที่สุดแล้วนะครับ มีหลังคาสลูปด้วยอะไรด้วยครบเลยนะฮะเพื่อนๆฮะ มีหลังคาสลูปด้วยนะครับเพื่อนๆนะ นะครับหลังคาสลูปด้วยนะครับเป็นตัวท็อปที่สุด ของรุ่นนี้เลยนะครับ ครับรถสวยจัดนะฮะมือเดียวป้ายแดงออกห้าง สมรรถนะยอดเยี่ยมไปดูฝาท้ายไฟฟ้าฝาท้ายหน่อยนะครับ ฝาท้ายนะครับเพื่อนๆฮะ สวยมากนะฮะด้านหลังก็ ดูดีมีเสน่ห์นะครับ ครับเพื่อนๆฮะ โอ้โหดูดิฮะเครื่องมือแม่แรงยังอะไรอยู่ครบถ้วน รถเพิ่งเข้ามายังไม่ได้ล้างเลยยังได้ขนาดนี้เลยเพื่อน นะเพื่อนๆไม่ต้องคิดมากเลยนะครับ นะอะไรอะไรก็อยู่ครบถ้วนเลย ใช้ อี ยี่สิบ ได้นะฮะคันนี้นะฮะ นะ E E ยี่สิบ ได้แปด อี แปดห้า ไม่ได้นะฮะ อี แปดห้า ไม่ได้นะครับเพื่อนๆฮะเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันหน่อยนะเพื่อนฮะบอกให้เลยว่าสวยหล่อเท่นะครับ นะออปชั่นสุดๆล้นๆเลยนะฮะไม่ต้องถามเรื่องออปชั่นออปชั่นเต็มๆ นะครับอันนี้กุญแจครบเอกสารครบคู่มือครบ ได้สีดำด้วยนะฮะเข้ามาแล้วใครหาอยู่รีบมาจองเลยนะฮะ รถดีเกรด เอ ป้ายแดงเลยคันนี้นะฮะ นะถ่ายเลยฮะน็อตทุกตัวไม่เคยขยับเลยเพื่อนๆฮะ ซอกดวงซอกในสวยนะฮะ ถ่ายน็อตน็อตบนด้วยฮะ โอ้โหสวยมากนะฮะนะครับซุ้มหัวโช้คด้านซ้ายด้านขวาสวยหมดเพื่อนๆฮะ โอ้โหหล่อมากเพื่อนๆฮะ นะครับสวยงามมากเลยนะฮะเพื่อนฮะ นะครับ ผ่านไปที่นะฮะแก้มด้านขวาด้านซ้ายสวยหมดนะฮะ ซุ้มหัวโช้คด้านขวาด้านซ้ายนะฮะสีเดิมหมดเท่ากันหมด นะครับเพื่อนๆสวยมากนะฮะ ใครหาอยู่ที่ประจับประจองเป็นเจ้าของเลยเครื่องยนต์แห้งๆเลยนะฮะ ใสๆเลยนะฮะเพิ่งล้างมาหมาดๆใหม่กริบเลยนะฮะ นะฝากระโปรงนะฮะ นะครับสวยงามมากซีลกาวต่างๆสวยไปหมดเพื่อนๆฮะ ซีลกาวต่างๆสวยมากสติ๊กเกอร์อยู่ครบถ้วนนะฮะ ใครสนใจรีบมาจับประจองเป็นเจ้าของเลยนะครับเพื่อนครับสวยจริงๆนะฮะบอกให้เลยว่าเสียงเครื่องก็โคตรเพราะเลยนะฮะ นะครับ เอาสรุปให้ฟังแล้วกันนะฮะ Toyota Camry Hybrid เป็นรถที่ขับโคตรดีเลยเพื่อนๆฮะนะฮะเล่มทะเบียนครบเอกสารครบคู่มือครบทุกอย่างเลยนะครับเพื่อนๆครับนะฮะแล้วก็นะฮะมือเดียวป้ายแดงออกห้างรถปีสิบเก้านะฮะคันนี้ผ่อนยังไงบ้าง ซื้อเงินสด แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับซื้อเงินผ่อนนะฮะผ่อนเจ็ดปี หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย ผ่อนหกปี หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย ผ่อนห้าปี หนึ่งหมื่นแปดพัน กว่าบาท ผ่อนสี่ปี สองหมื่นสองพัน บาทนะครับ สองหมื่นสองพัน บาทนะฮะคุณไม่ต้องใช้เงินดาวน์เลยนะครับรถคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ถึง เก้าแสน เก้าแสนห้า หนึ่งล้านเลยนะครับไม่ต้องใช้เงินดาวน์เลยนะครับเพื่อนๆครับนะฮะนะผ่อนเดือนถูกมากๆเลยเพื่อนๆนะนะน่าใช้น่าเป็นเจ้าของมากๆเลยนะครับเพื่อนๆครับนะฮะ มือเดียวป้ายแดงออกห้างสวยหล่อเท่นะครับกุญแจครบเอกสารครบคู่มือครบคุณมีเงินเดือนประมาณ สามหมื่น คุณมาออกรถคันนี้ได้เลยฮะไม่ต้องไม่ต้องมีคนค้ำนะครับ <coughs> มีเงินเดือน สามหมื่น มาออกรถได้เลยไม่ต้องมีคนค้ำนะครับนะครับเป็นระบบไฮบริดนะครับตัวท็อปที่สุดเลยคู่มือการใช้ครบซองหนังครบเอกสารครบถ้วนเลยนะครับเพื่อนๆครับนะเดี๋ยวผม test ได้ให้ดูบอกให้เลยว่าโคตรหล่อเลยเพื่อนๆฮะนะครับ โคตรหล่อเลยนะฮะ นะครับ คุ้มค่าเบาราคา เจ็ดหมื่นสี่พันสองร้อยแปดสิบหก กิโลนะเพื่อนฮะ กับ TOYOTA Camry Hybrid ปี สิบเก้า โฉมปัจจุบัน โฉมปัจจุบันเลยนะเพื่อนฮะนะครับสวยมากน่าใช้มากเป็นรถที่บอกให้เลยว่าไม่น่าเชื่อนะฮะ ปีที่แล้วยังขายอยู่ล้านหนึ่งอยู่เลยนะวันนี้ราคาแม่งตกมาเหลือแปดเก้าเก้าปีที่แล้ว ไม่ถึงหนึ่งปีราคาหายไปสองสามแสนรถเก่าแต่หายจากรถใหม่ป้ายแดงไป <coughs> หนึ่งล้านบาทเลยนะฮะ ขับโคตรนิ่มเลยนะที่ผมขับมาจากนะฮะ ตรงพุทธมณฑลสายห้านี่เองนะครับเจ้าของนะฮะ รถสวยมากโอ้โหนิ่มมากมากเลยนะครับ นะเนี่ยมันมีที่ลองรถให้คุณเลยนะฮะ นะลองให้คุณสบายใจเลยฮะ ว่า Navigator จำทางครบถ้วน นะฮะมี option เต็มๆเลยมีโทรนะโทรศัพท์ด้วยเสียงด้วยอะไรหมดเลยรับสายโทรศัพท์ได้หมดนะครับเพื่อนๆครับแล้วก็มี Cruise Control นะฮะ Adaptive Cruise Control ครบเลยนะครับ นะครับมีม่านหลังม่านข้างครบทุกอย่างเลยนะครับเพื่อนๆครับนะฮะเป็นไฟฟ้าหมดนะฮะมีหลังคาสลูปให้นะฮะเพื่อนๆหลังคาสลูปให้ด้วยนะครับเพื่อนๆครับ หล่อเหลือเกินนะฮะหลังคาสลูปเดี๋ยวเปิดหน่อย เปิดหลังคาสลูปด้วยนะฮะเพื่อนๆฮะ ครับนี่นะมีหลังคาสลูปให้ด้วยนะครับเพื่อนๆฮะหล่อจริงๆเพื่อนๆฮะนะครับตัวนี้ตัวท็อปที่สุดแล้วเพื่อนๆฮะไม่ต้องสืบเลยนะฮะหล่อจริงๆนะฮะมาแล้วใครอยากได้รีบจัด สวัสดีครับป๋า มาแล้วนะใครอยากได้รีบจัดมาจองเป็นเจ้าของเลยนะฮะ นะฮะ ลองเองขับเอง test เองขายเองนะฮะเพื่อนฮะ นะสบายๆเลยนะครับเพื่อนๆฮะนะครับ สวยหล่อเท่ดูดีวันนี้จองไปสองคันแล้วนะฮะเพื่อนครับนะฮะ ครับ บอกให้เลยว่าน่าใช้จริงๆนะเพื่อนๆฮะแล้วก็นะครับใครอยากได้รีบมาจับมาจองเป็นเจ้าของเลยนะครับ นะครับ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ป้ายแดงล้านแปดกว่าหายไปเกือบล้านหนึ่งเพื่อนๆนะหายไปเกือบล้านหนึ่งนะฮะสวยอย่างนี้เลยนะฮะนะครับคลิปนี้เท่านี้นะครับฝากติดตามเราด้วยนะฮะช่อง Chawalit Car นะครับเพื่อนๆครับใครอยากได้รถสวยๆดีๆมีใบรับประกันรถของเรามีใบรับประกันทุกคันเลยนะครับว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเปลี่ยนสีเปลี่ยนเครื่อง กอไม้ย้อมแมวไฟไหม้น้ำท่วมไม่แท้โอนได้ไม่มีสวมซากสวมทะเบียนอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆครับกล้าออกใบรับประกันราคาซื้อคืนให้คุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะนะครับเป็นลายลักษณ์อักษรนะฮะให้คุณปลอดภัยมั่นใจนะครับเราอยู่ที่ไหนเราเปิดกี่โมงเราเปิดนะฮะเราเปิดแปดโมงเช้า นะฮะทุกวันไม่มีวันหยุดเปิดทุกวันตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยนะฮะนะฮะไม่มีวันหยุดเราเปิดสามร้อยหกสิบห้าวันเลยเพื่อนๆฮะนะครับเพื่อนๆท่านไหนนะฮะอยู่บนประเทศไทยหรือต่างประเทศนะฮะมันบินกลับมามาดูรถที่เราได้เลยนะฮะที่เราเปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุดวันนักขัตฤกษ์ก็ไม่หยุดปีใหม่สงกรานต์ตรุษจีนไม่เคยหยุดเลยนะครับเรามีฝ่ายขายเปิดให้คุณตลอดตลอดตลอดเรามีฝ่ายขายเปิดตลอดนะครับเพื่อนๆครับนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสบายใจได้นะครับนะฮะมาดูแล้วไม่เสียใจอย่างแน่นอนไม่ต้องมาลุ้นว่าเปิดบริการไว้ไม่เคยเปิดทำงานมาสามสิบปียังไม่เคยปิดร้านสักวันเลยนะเพื่อนๆครับเพื่อนๆครับนะฮะนะครับขอบคุณที่มั่นใจที่ไว้ใจที่เชื่อใจกันมาตลอดอย่าลืมนะฮะสโลแกนของเรานะครับ เรา รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อทุกสายพันธุ์ให้ราคาดีใครอยากขายรถให้ได้ราคาดีผมรับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อทุกสายพันธุ์อยู่นะครับเพื่อนครับให้ราคาดีอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนไม่กดราคาราคาเรายุติธรรมเพราะเราเป็นนายทุนเองซื้อเองขายเองเราไม่ใช่นายหน้านะครับนะเรายินดีต้อนรับนายหน้าทั่วประเทศไทยเลยนะครับถ้าใครที่เป็นสายนายหน้าอยู่มีรถสวยๆอยู่นะลองเอามาส่งเราดูเราซื้อเองขายเองนะฮะเราสู้ราคาอย่างแน่นอนเลยนะครับขอให้รถท่านใหม่แท้ๆสวยๆไม่มีชนหนักมามีเก็บสีมาบ้างไม่เป็นไรแต่ขอรถใหม่แท้ๆไม่ไม่เกินหนึ่งแสนกิโลลองโทรหาเรานะโทรหาผมเลยนะครับศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด หก เจ็ด หก เจ็ด หก เจ็ด นะฮะ หรือ add ไลน์มาก็ได้เพื่อนๆครับนะฮะเพื่อนๆครับนะฮะนะครับนะแล้วก็รถของเราทุกคันนะฮะเรารับประกันให้คุณทุกอย่างเลยอย่างดังสโลแกนที่ว่านะครับดูรถไม่เป็นสามารถซื้อรถกับเราได้เลยด้วยประสบการณ์เรากว่าสามสิบปีเราซื้อขายรถมากว่า สามหมื่น คันแล้วเราเป็นมืออาชีพทางด้านรถยนต์มือสองอย่างแท้จริงให้เพื่อนปลอดภัยมั่นใจแบบสามร้อยหกสิบองศาเลยกับเจ้า TOYOTA Camry นะครับ Camry ตัวไฮบริดตัวท็อปเลยตัวพรีเมียมป้ายแดงล้านแปดกว่าวันนี้เหลือแปดเก้าเก้า แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ประหยัดไปเกือบล้านหนึ่งเพื่อนๆฮะและเลขไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่น กิโล เจ็ดหมื่น กิโลเข้ารายการล่ารถสวยนะฮะเข้ารายการล่ารถสวยล่ารถสวยเป็นรายการที่ผมทำขึ้นมาต้องเข้ากฎเหล็กมาตรฐานห้าข้อกฎเหล็กของเราคือหนึ่งไมล์น้อยสองสวยจัดสามประวัติครบสี่มือเดียวห้างห้ารับประกันที่คุณหนึ่งปี หนึ่งหมื่น กิโลล่ารถสวยกับแคมรี่คันนี้ซื้อไปเลยครับคุ้มชิบเป่งเลยนะครับเพื่อนๆครับนะเราอยู่ถนนนะปิ่นเกล้านครชัยศรีนะครับอยู่ก่อนถึงเซ็นทรัลศาลายาสามร้อยเมตรนะครับติดถนนบรมราชชนนีเลยนะครับเพื่อนๆครับนะอยู่ข้างๆโชว์รูมอีซูซุพุทธมณฑลสายห้านะครับเพื่อนๆครับใครมาก่อนได้ก่อนนะคันนี้นะหล่อจริงๆนะครับวันนี้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ